สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะบ่ายๆวันพุธและบ่ายๆวันเสาร์อย่างนี้นะคะ ต้องเจอกับน้องน้ำเสรีไทยรถสวยนะคะ และแน่นอนที่สุดค่ะวันนี้น้องน้ำนะคะ อยู่ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ ศูนย์รวมนะคะ รถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟวินนะคะ ตอนเดียวตู้ทึบ ตอนเดียวตู้เย็น ตอนเดียวคอกเพลารอย เรามีให้เลือกมากมายมากกว่า100คันเลยนะคะ และแน่นอนที่สุดค่ะวันนี้น้องน้ำจะพามารีวิวนี่เลยค่ะ ด้านหลังของน้องน้ำเลยนะคะ เป็นตอนเดียวโฟวินนะคะ ใครบอกว่าตอนเดียวโฟวินหายากเสียเหลือเกิน น้องน้ำบอกเลยนะคะว่าที่เสรีไทยมีเพียบเลยค่ะ ใครสนใจคันไหนแบบไหนรุ่นไหนแวะเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่สำคัญมีให้เลือกมากกว่า 20 คันเลยในส่วนของตอนเดียวโฟวินนะ โอเค ใครเห็นคลิปนี้แล้วห้ามกดเลื่อนผ่านค่ะ อย่ารอช้าเราไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาเลยค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพามารีวิวตอนเดียวโฟวินให้ดูกันทุกๆคันเลยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่คันนี้เลยนะ <laughs> คันแรกเรียงไปจนถึงคันสุดท้ายเลยนะคะ ของเรานะคะมีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Toyota นะคะ Revo นะคะ หรือจะเป็น Isuzu D-Max หรือจะเป็น Mitsubishi Triton เราก็มีให้เลือกนะคะ เครื่องยนต์นะคะมีตั้งแต่ 2.4 2.8 จนถึง 3.0 เลยนะคะ อย่างคันแรกเนี่ยที่เห็นนะคะคันนี้นะคะเป็นเนี่ยตรงหน้าน้องน้ำเลยนะคะ เป็น Toyota นะคะคันนี้นะเป็น Toyota Revo นะคะ 2.4 ขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo 2.8 NT นะคะ ตัวนี้เป็นในส่วนของปี 22 นะคะ ก็จะได้ชมหน้าหมูป่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ นอกจากจะเป็น 4 wheel แล้วนะคะ เราก็มีชุดแต่ง คือบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่า ตอนเดียว 4 wheel ของเราทุกคันเนี่ย มีนะคะชุดในส่วนของชุดแต่งนะคะ ในส่วนของออฟโรดให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคันเลยนะคะ จะมีชุดแต่งแบบนี้นะเบื้องต้นที่เราเห็นนะ ก็จะในส่วนของล้อนะคะ ของคิ้ว บันไดข้างแล้วก็กันชนท้ายนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียด detail กันลึกๆเนาะ แต่ตัวนี้มีความพิเศษกว่าทุกๆคันคือมีในส่วนของคอกนะคะ นี่นะ ติดคอกให้ด้วยก็คือ 2 in 1 เลยนะ ได้ทั้งตัว 4 wheel แล้วก็ได้คอกรั้วไปด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ ไมล์เพียงแค่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นเนาะ ใครที่แบบว่า อยากได้รถที่แบบว่าทั้งเป็นทั้งตัวโฟแล้วก็บรรทุกใช้งานได้นะคะ ก็เป็นคันนี้ได้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะ 2.8 NT ปี 2022 ในราคา 579,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ แต่งอะไรบ้างอะเดินเร็วเกินเอาใหม่ <laughs> ตัวนี้นะคะ นอกจากจะได้หน้าหมูป่านะคะ เป็นหน้าแบบโฉมใหม่ของเราแล้วเนาะ ก็จะมีในส่วนของ ล้อแม็กลายลูกโม่นะนี่ล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อนะ กันชนไม่ใช่กันชนพูดผิดนะคะขออภัยบันไดข้างแบบออฟโรดนะนี่ว้าวว้าวว้าวที่สุดว้าวคือตรงนี้เลยนะคะ กันชนท้ายนะคะนี่แบบออฟโรดนะคะมีแบบว่าที่ลากจูงให้มีไฟให้ตรงนี้ด้วยนี่นะโอเค นะคะก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ 2 in 1 เลยนะคะ เป็นทั้ง 4 wheel แล้วก็มีทั้งคอกรั้วบรรทุกให้ด้วยนะคะอ่ะไปคันต่อไปอย่างรวดเร็วน้องน้ำพยายามจะเร็วให้ได้ที่สุดนะเพราะมันหลายคันมากนะโอเคคันนี้นะนี่นะ คันนี้จองแล้วอ่ะมีคนจองแล้วไม่ดูดีกว่าอ่ะเผื่อชอบเดี๋ยวไม่พอชอบปุ๊บอ่ะติดจองนะไปคันต่อไปดีกว่าเพื่อความรวดเร็วด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Revo เหมือนกันนะคะเป็นในส่วนของ Revo นะเป็น Toyota Revo 2.8 NT นะคะตัวนี้นะคะเป็นปี 21 นะคะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทที่สำคัญไมล์ยังไม่ถึง 20,000 เลยค่ะไมล์เพียงแค่ 18,000 เท่านั้นเองนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยว่ามันแต่งทุกคันจริงไหมนี่เห็นไหม ล้อนี่ออฟโรดแบบนี้นะกันชนแบบนี้บันไดข้างออฟโรดแบบนี้นะโอ้โหดูล้ออุ้ยล้อคันนี้สวยอ่ะโอเคนะแล้วก็นี่กันชนท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ด้านในก็เป็น มีแม็กไลเนอร์อย่างนี้ให้นะเห็นไหมคะ สวยมากบอกเลยนะ คันนี้ไม่ถึง 20,000 เลยนะคะ สวยๆทุกคันก็คือของแต่งเนี่ยมูลค่าก็มากกว่าครึ่งแสนแล้วนะคือปกติตอนเดียวโฟวินก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะแต่ตัวนี้คือความพิเศษของเราก็คือว่า เราแต่งให้รอบคันนะคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นในส่วนของ รีโวเหมือนกันนะคะ 2.8 NT นะคะตัวนี้ 579,000 บาทนะคะปี 22 นะคะไมล์เพียงแค่ 52,000 เนาะอ่ะมาตัวถัดไปนะคะนี่ไปอย่างรวดเร็วนะคะเริ่มร้อนและอากาศที่สุราษฎร์ร้อนนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Toyota นะคะ Revo เหมือนกันนะคะ 2.8J นะคะตัวนี้นะคะราคา 489,000 บาทนะคะนี่เป็นโฉมหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ปี 2018 ไมล์เพียงแค่ 41,000 เท่านั้นเองนะคะเห็นไหมคะ แต่งให้ทุกคันนะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะเดี๋ยวหาว่าอุ้ยไม่แต่งนะคะนี่ แต่งให้ทุกคันอย่างนี้เลยนะคะนี่ ขอเดินแบบเร็วๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่ครบทุกคันมันเยอะนะอ่ะ โอเคคันต่อไปนะตัวนี้นะคะนี่ใครที่กำลังมองหานะคะ Mitsubishi Triton นะคะตัวนี้นะคะนี่โฉมหน้าแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton 2.4 นะคะตัวนี้เป็นในส่วนของตัว GL นะคะราคา 469,000 บาทปี 20 นะคะไมล์เพียงแค่ 49,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็แต่งนะ ถึงจะเป็น Mitsubishi เราก็แต่งใครมองหา Mitsubishi นะคะ นี่นะคะ แต่งล้อมาให้ คิ้วล้อ โอ้โห บันไดข้างยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคะทุกท่านนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กันชนท้ายนะคะ แบบออฟโรดแบบลากจูงแบบนี้นะคะแม็กไลเนอร์นะใครที่ชอบนะคะ ในส่วนของ Mitsubishi Triton นะคะ โอเค มาถึงในส่วนของ Isuzu กันแล้วนะคะ Isuzu ตอนนี้นะคะ มี 2 คันเนาะที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะสีเทาแลมโบนะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะ 3.0H นะคะ ตัวนี้เนาะราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญปี 2022 โอ้โห ปีใหม่เลยเนาะแล้วก็ ไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคันนี้เนาะโอ้สวยมากเลยนะคะจะบอก แต่งเหมือนกันนะ ให้เป็นอีซูก็แต่งนะคะนี่นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ แต่งมาให้คิ้วล้ออ่ะอันนี้พลาสติกก็ยังไม่เอาออกนะคะ โอเคนะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะสองตัวนี้ก็คือรุ่นเดียวกันนะคะนี่ สวยๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะโอเค เดี๋ยวมาเปิดดูภายในไปพร้อมๆกันค่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะโหภายใน สวยมากนะคะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ นี่เบาะหนังแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ3ก้านนะคะ แล้วก็นี่เครื่องเล่นเพลงนะคะ เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ภายในนะคะ สะอาดใหม่มาก พลาสติกบนนี้ยังไม่ออกเลยอ่ะ ฝ้านะคะ ไม่มีรอยเจิมเลยทั้งสิ้นนะคะ นี่นะ ที่สำคัญนะ ยังไงก็ต้องดึงนะ อุ้ยแต่ร้อนมือนะแต่ต้องดึงนะคะ เพราะว่าร้อนก็ต้องดึง อ๋อโอเคมาแล้วนี่นะคะ ดูอะไรเอ่ยเม็ดอาร์คนะคะ นี่นะคะ ยังคงรูปเดิมนะคะ ยังคงสวยเหมือนเดิม รถที่ร้านเรานะน้องน้ำจะพูดทุกครั้งเลยนะคะ ว่าของเรานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ อยู่จมน้ำนะคะ ที่สำคัญไมล์แท้ 100% นะคะ เราการันตีเรื่องนี้มากเลยนะ แบบใครที่แบบว่าอุ้ยไม่จริงหรอก น้องน้ำบอกเลยนะว่า เอาช่างนะคะ มืออาชีพมาตรวจดูได้เลยของเราทุกคันนะ ก่อนที่จะออกไปสู่มือลูกค้านะคะ เราจะมีบริษัทนะคะ ในส่วนของกูรู Inspection นะคะ ในส่วนบริษัทของ Teacher อย่างนี้นะคะ มาตรวจนะคะ 270 กว่าจุดเลยนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ เป็นบริษัทจากเยอรมันเลยนะคะ ตรวจในส่วนของคุณภาพรถนะคะ ในจุดต่างๆเนาะให้มั่นใจได้เลย อยากให้ทุกคนเปิดใจนะ บอกเลยว่าเสรีไทยของเรานะคะ รถสวยเกรด A เราคัดสรรมาโดยเฉพาะเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะของเรานะคะเปิดให้บริการมามากกว่า 20 ปีนะคะ และมีสาขาทั่วประเทศไทยนะคะนะคะ มีสาขาหมด คำว่าทั่วประเทศไทยนี่คือ ทุกภาคอ่ะอย่าง ภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะมีนบุรีนะคะ ภาคใต้ก็จะเป็นสองสาขานะคะ สาขาที่น้องน้ำยืนอยู่นะคะ สาขาสนามบินแล้วก็สาขาในเมืองนะคะ สาขา สี่แยกตะปานแล้วก็ที่บุรีรัมย์สาขาโนนดินแดงนะคะ แล้วก็ อนาคตก็มีอีกมากมายเนาะคือถ้าในส่วนของภาคใต้เนี่ย รู้จักกันอยู่แล้วนะเสรีไทยค่อนข้างจะ รู้จักกันเยอะนะคะโอ้ยยังรีวิวไม่หมดเลยนะ แต่รู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะ ใครที่ติดตามน้องน้ำนะ ถ้าน้องน้ำรีวิวผิดพลาดประการใด สิ่งใดพูดไม่ถูกน้องน้ำก็ขออภัยด้วยเนาะบางทีก็แบบ เมามอยไปหน่อยนะ <laughs> อย่างที่บอกนะ ใครสนใจนะคะ อยู่แบบว่าต่างจังหวัดนะ ก็ทักแชท inbox มาได้ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยู่ที่สุราษฎร์หรือ จังหวัดบริเวณใกล้เคียงนะคะ น้องน้ำแนะนำว่าเข้ามาดูที่สาขาได้เลยนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ นอกจากในส่วนของรถตอนเดียวที่เรามีที่น้องน้ำแพนกล้องไปให้ดูต่างๆ เนี่ย เราก็ยังมีในส่วนของรถเก๋งรถตู้ต่างๆนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักแชท inbox มาหาน้องน้ำได้เนาะเดี๋ยวน้องน้ำฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะคะ ในช่วงของท้ายนี้นะคะ ก็คือเบอร์ 063 นะคะ 881 9665 นะคะ 063 นะคะ 881 965 สนใจอยากสอบถามอยากปรึกษานะคะ โทรมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าดูคลิป YouTube น้องน้ำนะคะ อยากสอบถามนิดนึงนะคะ อาชีพนี้ออกได้ไหมใช้เอกสารอะไรนะคะ ถามเข้ามากันได้นะคะ วันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ กับภาพบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ